นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองพริกอ่องกันเลย ราดข้าวแบบนี้เลย โอ้ ร้อนๆเลยนะคะ ออกจากเตาใหม่ๆเลย อืม แกงผัก อืม
อร่อยไหม
เลย
เลยฮะ อือหือ
คำแรกเลย
อืม
ผักไหม
ผักผัก อืม
มาค่ะทุกคน มื้อเย็นของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธี ง่ายๆของการทำน้ำพริกอ่องนะคะ ง่ายๆสไตล์เราแบบบ้านๆเนาะเต็งนะ
อืม
เออ เดี๋ยวเราให้กระทะ แห้งก่อน น้ำมันหมู ลงไปบ้านเราใช้น้ำมันหมูนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน นี่ที่เราโขลกไว้ประกอบไปด้วย หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง
รากผักชี
รากผักชีแล้วก็กะปิ ใส่ลงไปเลยค่ะหอมๆเลย แล้วก็ผัดนะคะ อือหือ
หอมเลยจริง
อยากให้กลิ่นแบบทะลุเข้าไปในจอจัง ผัดให้หอมๆเลย ใครชอบแบบหยาบ ก็ไม่ต้องโขลกโขลกนานถ้าใครชอบแบบละเอียดก็โขลกให้ละเอียดไปเลย
อืม ของเรากลางๆเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็ประกอบไปด้วย หมูสับครึ่งกิโล มะเขือเทศครึ่งกิโลนะคะแล้วแต่คนชอบมากชอบน้อยใส่ได้ตามสไตล์เลยค่ะ เราก็ใส่หมูสับลงไปผัดก่อนนะคะ ชึบ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกนะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีนึงนะคะ โอเค พอเริ่มสุกได้ที่นะคะ ซอสฝาเขียวลงไปเลย แล้วแต่ชอบเค็มมากเค็มน้อย ซอสหอยเพิ่มความนัว
อืม
แล้วแต่คนชอบนะคะคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ปึ๊บ และแน่นอนน้ำพริกอ่องจะต้องออกหวาน น้ำตาลไปเลยค่ะใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สองช้อน
ผงนัว
อันนี้ เป็นผงวิเศษ ใครไม่ชอบก็ต้องใส่นะคะ ต่อด้วยรสดีค่ะ ชึบ คลุกเคล้าให้เร้าใจนะคะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมรสชาติ ชิมรสชาติก่อนนะคะ ยังไม่นัว น้ำปลาหน่อย อืม พอเราปรุงรสชาติได้ตามใจอย่างที่เราชอบแล้วนะคะ รสชาติโอเคแล้วเราก็ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศลงไป แล้วเราก็ผัดจนกว่ามะเขือเทศจะยุ่ยนะคะ ใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวมาดูกันนะคะตอนยุ่ย และพอมะเขือเทศ ยุ่ยเป็นอันเรียบร้อยนะคะ โรยต้นหอมผักชีลงไปเลย โอ้ โห เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วมาดูวิธีกินที่ถูกต้องว่าเขากินกันยังไงนะคะ นี่นะคะเสิร์ฟเลยปุ๊บ
อื้อหือร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลย ควันฉุยๆ
อื้อหือ
กับข้าวร้อนๆมื้อเย็นโอ้ย อีกาหม้อขนาด
อื้อหือน่าทานมาก
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นะ นี่เป็นไง ว้าว
นี่ฮะเครื่องเคียงเรา
มีหมูทอดมีไข่ยางมะตูมมีแคบหมู มีหมูทอดกระเทียมพูดผิด
อืม
มีปลาทอด
อืม
แล้วก็ผัก
นี่เครื่องเคียงเรา
โอ้ ย กับข้าวร้อนๆว้าว
อื ม
ไปลุยกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลอง พริกอ่องกันเลย ราดข้าวแบบนี้เลย โอ้ ร้อนๆเลยนะคะ ออกจากเตาใหม่ๆเลย อืม แกงผัก อืม
อร่อยไหม
เลย หมูทอด
อืมโทษ อืม
อืม หมูทอดกระเทียมทำเอง และนี่ ไข่ยางมะตูม
ตักน้ำพริกใส่
น้ำพริกนะคะ
อืม
อืม นี่ โอ้ย
อืม
อืม แคบหมู อืม
เข้าเลยไหม
อร่อยมากสุดยอด อร่อยค่ะ
นี่ฮะ อือหือ
คำแรกเลยคำแรกเลย
อืมแม่เนี่ย ครับ อืม หมูทอดหมูทอด
หมูทอดกระเทียม
อืม
ผักไหม
ผักหนึ่งผัก อืม คำ
พูดได้แค่สองคำ อือหือ
อืม อืม อืมฮะ โอ้โห
อืม โอ้
นี่ฮะ อืม จมูกตามครับ
ไหนวิธีกินที่ถูกต้องต้องมีแคบหมูเลยนะ ล่ำขนาด
เหมาะขนาด
อีกะหม้อขนาด
อืมคำนะ
คำนึงนะ
อืมอร่อยมาก นี่ชงมะเขือเทศนี่รู้หน่อย
โอ
อื้ม
ว้าบ
ปึ๊บ
ยุยยุยเดี๋ยว รอกล้องก่อน
ยังยังนี่
อ้าวเลย วืบ
อืม ขนมครับ อืม
เป็นไงเรื่องกินเราจริงจังนะ
อร่อย
ลองมาทำตามกันดูนะคะเพื่อนวิธีทำง่ายๆนะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆขอตัวไปทานต่อนะคะ